สวัสดีค่ะ โอ้ยเปิด เปิด เปิดคลิปมานี่หายใจถอนหายใจเลยนะ เอฟ ซี จ๋า เพราะว่าอะไร รอบที่สองแล้วค่ะ ทุกคน โอ้ย วันนี้สงสัยเจ๊พึ่งไม่ได้บดค่ะ ทุกคนค่ะ เนาะ หรือว่า เมื่อวะเมื่อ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 เช้า เมื่อเช้าเอียงเอียงฝั่งฝั่งทางนี้ พอแล้วสายสายมาก็เอียงฝั่งทางนั้น โอ้ยตายแล้ว ทุกคนจ๋า ทำไม ขับไหน เอา เอาแล้วจะให้จับจูดแบบนี้เลยเหรอ โอ้ โอ้ย ตาย
เอาคันเร่งไงนะคันเร่ง
โอ้ยเดี๋ยว
อันไหนคันเร่งเอาเอาวางก่อน
ฟางหน่อย ฟางหน่อย ไอ้เอ้ยตายแล้ว
เจ๊พึ่งขับ เออ เจ๊พึ่งขับเกตเดอร์หัวหน้าจร๊ยเอ่อขับแมคโครดันตูดครับ โอ้ดูฟรี เอาถึงไหน ยังไง <laughs> เอา ดันแล้วไป ไปไหมกูไปเว้ยเฮ้ย ไปแล้วเอาเจ๊ เจ๊ใจเย็นเจ๊เจ๊ อู้ ไปแล้วเบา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  <laughs> ใส่เกียร์ว่าง เกียร์ถอยได้นั่นน่ะอันนี้เกียร์นั่นนะ เออ <laughs> เกียร์ว่างไหมใส่เกียร์ว่างวะ นั่นแหละว่างยังอ้าวว่างยังไงล่ะ <laughs> อ่าว่างแล้ว ว้าว่างแล้ว <laughs> โอ้ช่วยกันดี อ่ะ อ่ะ <laughs> ลงยังไง โอ้โหน่าจะเลย โห ครั้งแรกไม่ได้ที่ขับเนี่ย ครั้งแรกไหม สัมภาษณ์ก่อน
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง
ครั้งแรกมีจับจูดแบบนี้แต่ไม่ได้แบบนี้ โอ้ยหัวหน้าจรอย
โอ้ยอย่างนี้ถ้าถ้ารถจมมันไปสองคนได้สบายเลย
โอ้ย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 
เจ๊เจ๊เกตบินเลยให้หัวหน้าจะรถขับเอง
โอ้ อย่าอย่าอย่าไม่อยากได้เลยแบบนี้นี่ จับจูดกันเลยหมา โอ้ย ตาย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  เจ้าตะกะเตนเอ้ยอย่าจมอีกนะลูก ฮะ นู่น พี่ตุง พี่ตุงก็มาเป็นกำลังใจ พี่มิมก็มาเป็นกำลังใจอเอ็กอีกต่างหากเอาเอา ก็ขอบคุณนะคะทุกคนค่ะ <laughs> โอ้ย ดู ดูเดินตรงมา
เป็นยังไงบ้างครับ
ดูเดินตรงมาเลย
รถเกรดเดอร์เป็นยังไงบ้าง
บ้าเหรอมีวิธีการบังคับให้เราขับแบบนี้ด้วยเหรอ ยอมเลยนะนั่นน่ะไม่ ทำไมแกทำนิสัยแบบนี้ โอ้
แบบจับชนเลยใช่ไหมนี่
ใช่ ไม่มีส่งซิกเห็นไหมไม่มีส่งซิกว่า อ่ะอันนั้นอันนี้หนูเข้าใจว่าเดี๋ยวพี่มิมก็ต้องขึ้นขับรถคุณปู แล้วอื่นก็จะมาขับหนูเข้าใจว่าอย่างนั้นดู สุดท้ายดันเป็นเราไม่เอาไม่เอาเข้าร่มมาเข้าร่มมาเข้าร่มไม่ไหวแล้ว
เดียว หัวหน้าบอกว่าอยากให้เจ๊เป็นทุกคันเลยนะ
โอ้ย
เป็นงาน
ถามก่อนไหมถามเจ๊พึ่งก่อนไหม
เมื่อกี้ก็จะหาเจ๊ว่างเจอ
ป้าสิโทอย่านะอย่านะหัวหน้านะพอรอบนี้พอแล้วนะไม่เอาไม่จมอีกแล้วนะ
สองรอบแล้วใช่ไหมนี่
เออเนี่ยรอบหนึ่งก็ตรงนี้
เช้าจมอยู่ฝั่งนี้ครับเมื่อเช้า นี่จมอยู่ฝั่ง
เมื่อเมื่อเมื่อเช้าเอียงเอียงขวาเมื่อกี้เอียงซ้ายเอา
ใช่
ครบข้างพอดี
เอาเข้าไป เออครบข้างแล้วก็พอแล้วเอาแค่นี้แหละ
พอละไม่ต้องจมบอดพร้อมกันเลยนะ
เออ ไม่ไม่ต้องจมบ่อย
ครับหัวหน้าโจ้ยครับ
เหนื่อยแทน เนอะ
เจองานแบบนี้เหนื่อยแทนเลยครับ
เหนื่อยแทนจริงอะ
อ่ะ มีครับ จัดไป เอากี่เที่ยว
เต็มนี่เลยเนาะ
โอ้เดี๋ยวย้ายไปฟังนี่เลย
<laughs> ยายรถมาเดี๋ยวนี้แหละ
ถ้าเป็นปั๊มก็น่าจะ เมื่อถนนเลยเลย
เนาะ
ต้องเสมอสิเพราะว่า
ใช่กดอัดลูกรังนี่
มันมันต้องสูงกว่าถนน
ถ้ามีลูกรังเอามาเลย
เอาเป็นดินเหนียวไม่ได้หรอ
ต้องลูกรัง
เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ครับ
อี
เอ้า
ดินยังไม่เจอหาเปอร์เซ็นต์ก่อนแล้ว
ลูกรัง
ได้
เปอร์เซ็นต์
ก็ว่ามาเลยครับเรียกมา
ก็ถ้าเที่ยวละสามร้อยก็ห้าสิบบาทเที่ยวละห้าสิบบาท
อ๋อ
เหลือสองร้อยห้าสิบเดิม
คัก คักกับปลาเล่มอีก
<laughs>
เทไหมล่ะถ้าเทถ้าไม่เทไม่เป็นไรผมเอาของผมได้
เทครับเทเทเท
ทำไม
ให้หกสิบเลยครับ
เมื่อกี้ยังพลาดอยู่เลย
ผมบอกเฮียติ๋วแล้วว่าโอ้ยถ้าเอาของผมตั้งแต่แรกอะผมแถมรถบดรถเกรดอีกนี่ตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ย
เอ๋ เอ๋สบาย
นี่คือการทำงาน
เอ๋
ไองานนี่งานวันนั้นที่ผมไปดูอ่ะเขาก็ยกเลิกผมไปแล้ว
เอาทำไม
ไม่รู้ใครไปพูดอะไรไม่รู้
ใครพูดอะไร
คุยเรื่องอะไรกันนี่
อ๋อที่พี่นิ่มลงคลิปไปนะ
มีเราคนเดียวที่งงนะคะ
เอ๊ะ
อยู่ในดงเขาเนี่ยโอ้ยตายแล้ว
หยอกกันเล่นครับ
ใครใครใครไปพูด
ไม่รู้ใครพูดอะไรหรอกว่าแถมรถบนรถเกรดอะไรไม่รู้
เจ้าเดียวแค่นั้นเลยเนาะ
ยอมรับพี่เมมแสดงว่านางยอมรับ
ยอมรับแล้วยอมรับแล้วแต่มีเจ้าเดียวแค่นั้นแหละแถมรถบนรถเกรด
โอ้ยตายแล้ว
ส่วนบ้านกรวดนะครับ
อืม
แบบกะว่าฆ่าทีมงานอื่นหมดเลยนะหัวหน้าโจร
โอ้ย โอ้ย โอ้ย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 
หยอกกันเล่นนะครับหยอกกันเล่น
นี่น่าจะเป็นโคกหนองนาไม่ใช่โคกหนองนา
ไม่มีปัญหาครับเราทีมงานครับแบ่งงานกันทำ
เดี๋ยวอีกสักพักหัวหน้าโจโรยน่าจะสอนเจ๊พึ่งเกตนะ อ่ะอย่าไปจมเจ๊
เขาถามอยู่แต่เพิ่งอะไม่กล้า
เอาจะถอยลงที่เดิมเลย
จากเอาคลิปแล้วก็
ฮะลุยหัวหน้า
อุ้ย
ไม่เอาไม่จมอีกแล้วนะคะ
มันไม่หมูละงานเนี้ย
เออรอบนี้ให้ผ่านฉลุยเลยนะหัวหน้านะ พอแล้วนะคะเนาะ โอ้ย อ่ะสู้ค่ะ
โอ้
จวดไป
ไม่หมูละ
ฝั่งนี้แข็งเลย
เออ
อึดอึด
แข็ง
อ่ะ
เกจะไม่เข้าอ่ะฝั่งเนี้ย
สู้ค่ะสู้สู้ไปเลยนะดันไปเลย โอ้
ไม่เปิดหน้าก่อนนะเนี่ย
พี่ตุงคารม คารม อ่ะบายบายไปกับเจ้าเกดเดอร์ยักษ์ ตะกแตนใหญ่คันนี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ